นี่ ได้มันเท่าไหร่วะ23 ล้านเลยนะครับ ยิ่งสูงยิ่งค่ารักษาแพงนะเนี่ยสวัสดีครับผมJOETHzครับคลิปนี้เราอยู่กับ map สร้างโรงพยาบาลนรกกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรักษาผู้ป่วยให้หมดตึกเลยนะครับเป็นการสอนด้วยนะครับว่าแต่ละโรคนี้เราต้องรักษายังไงนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้ครับผมก็สร้างโรงพยาบาลได้เสร็จแบบ complete เลยนะครับมีโรงพยาบาลลอยฟ้าด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็จะรักษาไปตั้งแต่ชั้น 1 2 3 4 ไปเลยนะครับแล้วก็จะเป็นโรคแบบสุ่มด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าผมจะเจอคนไข้แบบไหนบ้างเจอคนไข้คนแรกครับต้องการรถเข็นนะครับนี่เป็นรูปรถเข็นนะวิธี รักษาคนไข้ที่เป็นรูปรถเข็นนะครับนี่เราก็ต้องขึ้นมาด้านบนนะนี่ รถเข็นจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนะนี่เลยแล้วก็รถเข็นมาแล้วก็กดเลขรอเลยนะครับนี่เลย <laughs> แล้วก็รถเข็นมาให้ผู้ป่วยมาดูซิว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นี่ ได้มา 9.43 ล้านนะครับทุกคนนะรวยเละมันจะเป็นโรคแบบสุ่มนะครับทุกคนนะมาดูกันว่าเราจะได้เจอคนไข้แบบไหนบ้างนะครับ นะ วิ่งมาวิ่งมาน่าจะห้องนี้นะนี่ไงคนไข้คนนี้ต้องการผ้าพันแผลกับ ขวดยาตัวนี้ครับนี่เลยเราก็ไปเอาผ้าพันแผลกับขวดยามาเนาะ นี่ไง เราก็จะได้มา20 ล้านเลยนะครับโหดจัดทีเดียวเชียวฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็คือห้องเอ็กซเรย์นะครับยังไม่มีคนไข้มาเอ็กซเรย์เนาะมาดูกัน นี่ ถ้าเรามี นางพยาบาลหรือว่านายพยาบาลนางพยาบาลเนาะแกก็จะเป็นคนเรียกคนไข้เข้าไปห้องผู้ป่วยนะแต่ว่าถ้าเราไม่มีคนไข้เนี่ยเราจะต้องเรียกคนป่วยเข้ามาเองนะครับนี่ไงมันต้องการ3อันนะครับแล้วก็เอายาให้ก่อนแล้วกันนะนี่ และตอนนี้ต้องการผ้าพันแผลกับยาเขียวนะครับผ้าพันแผลก็คือเอาตรงนี้นะ ส่วนยาสีเขียวเอาจากชั้น1นะครับทุกคนนะนี่ เราจะรักษาผู้ป่วยทั้งหมดที่เราเจอเลยนะครับทุกคนนะ นี่ ยาเขียวมาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับนี่ แต่ว่าถ้าเราซื้อพวกนี้นะนี่ ถ้าเราซื้อพวกด็อกเตอร์พวกนี้ครับมันก็จะช่วยเราเนาะเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเงินที่เราได้มาเยอะๆเนี่ย เราไปทำอะไรวะนอกจากสร้างตึกเนี่ย <laughs> ใช่ไหม นี่แล้วก็วิ่งมาครับ นี่เรียบร้อยครับได้มา20 ล้านโอเคมีใครอีกบ้าง คนนี้นี่ไง คนนี้ต้องการเข้าห้องเอ็กซเรย์นะครับถ้าเป็น สัญลักษณ์แบบนี้นะครับแกก็จะเข้าห้องทางขวามือนะ เราสามารถที่จะรีวิวได้นะครับแต่เรายังไม่รีวิวนะครับแล้วก็รักษาคนไข้เอ็กซเรย์กดตรงนี้นะครับกดตัว E กดตัว E แล้วคนไข้ตรงนี้แกก็จะผ่านนี่ไงนะแกก็จะรักษาเสร็จเรียบร้อยนะพูดง่ายๆไอ้ชั้น2นี่เราผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น3ต่อไปเลยนี่เห็นป่ะมันก็เล่นง่ายแบบนี้เลยนะนี่อุปกรณ์ต่างๆครับเก็บเอาแถวนี้แหละนี่ไงก็จะมีขวดยา มีอะไรต่างๆนะครับส่วนด้านในตรงนี้ครับก็จะมีผ้าก๊อซนะครับสีฟ้าๆไม่รู้มันคืออะไรนะแล้วก็มีเจลลดไข้ด้วยอยู่ตรงนี้นะซ่อนอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็คือห้องรักษาความปลอดภัยนะครับ แสดงว่าชั้น3นี่ไม่มีห้องตรวจใช่ไหม มีแต่ห้อง หมอนะครับเราขึ้นไปที่ชั้นบนแล้วกันนะ นี่คนไข้ไม่ค่อยเข้ามาเนี่ยนี่ชั้นบนก็เป็นดาดฟ้านะครับเอ้าเราสามารถขึ้นไปที่ <laughs> ตึกผู้ป่วยลอยฟ้าแล้วนะครับตึกผู้ป่วยลอยฟ้านะครับเขาต้องการอะไรบ้างเนี่ย นี่อันนี้ก็คือเราต้องเรียกเข้ามาเองใช่ไหม นี่เราก็เรียกเลยนี่กดตรงนี้นะ แล้วก็เลือกตรงนี้ไอ้คนนี้ก็จะเข้าไปเพราะว่าเราไม่มี หมอเนาะมาช่วยเรานี่ไงเราต้องรีวิว ตึกถึง3ครั้งนะครับก็คือสร้างใหม่ถึง3ครั้งถึงจะมีหมอเรียกเข้าไปตรงนี้นะครับทุกคนนะโหดจัด และไอ้แมวตัวนี้มันต้องการที่ตรวจไข้เท่านั้นนะครับเด็กๆเราก็ตรวจไข้มันง่ายจัดนะครับเสร็จแล้ว <laughs> ส่วนตรงนี้ต้องการที่วัดไข้ กับอะไรสักอย่างเนี่ยตัวนี้แหละผมได้มาแล้วล่ะนะ แต่เรายังไม่มีที่ตรวจไข้ใช่ไหมนี่ไงเรามีเบอร์9ไอ้ที่ตรวจไข้นะครับเราต้องเอาจากด้านล่างจากชั้น1เลยแหละนี่ แล้วก็กระโดดลงไปเลยนะครับไม่ตายนะตกจากที่สูงเกมนี้นี่ไง แล้วก็มาเอา จากห้องนี้นะนี่ไงที่ตรวจไข้ นี่เหตุผลเฮ้ยนี่ไงคนนี้ต้องการผ้าก๊อซเราก็เอาผ้าก๊อซให้นี่ แล้วเราก็ขึ้นไปที่ดาดฟ้าใหม่ มันน่าจะมีลิฟต์เนาะว่าไหม ก็คือหลังจากนี้นะเราก็ต้องรักษาคนไข้ไปเรื่อยๆแล้วเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เงินมันเอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือเราเล่นมาจนสุดแล้วเราก็แค่ต้องรีวิวตึกใหม่เนาะแค่นั้นเลยนะครับทุกคนนะก็คือเล่นใหม่นั่นแหละพูดง่ายๆเพราะว่าเกมมันมีแค่นี้จริงๆ <laughs> นี่ไงคนไข้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วได้แมวกลับบ้านนะครับแล้วเราก็มาดูตรงนี้นี่ไง สองคนนี้ต้องการ รักษานะครับคนนี้ต้องการที่จะ รักษาอะไรสักอย่างนะครับนี่ ไอ้สีฟ้าๆนี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับแต่มันเอาจากชั้น3เนาะจาก คุณหมอด้านล่างนั่นนะไปมาตรงนี้ ไอ้ ครีมนะครีมเหล็กๆเนี่ยไม่รู้คืออะไรนี่ไง เอาจากตรงนี้นะครับพอเราวิ่งมาแล้วเราก็เก็บของแถวนี้ด้วยนะเผื่อชั้น3น่ะมันต้องเผื่อชั้นด้านบนมันต้องการนะ นี่ ต้องการอะไรสักอย่างตรงนี้นี่ไงเราช่วยไปได้มา14ล้านอ๋อพี่ที่ปิดตาเหรอ ผ้าปิดตาแสดงว่าแก ตาไม่ดีเหรอ <laughs> ตาแดงอะไรอย่างงี้เนาะนี่ไง เราไม่มี หมอผู้ช่วยเนาะเราก็ต้องเรียกเองนะครับทุกคนนะนี่ไงไป แล้วเราก็ นี่ไงใช้ครีมตรงนี้ช่วยเลย แล้วเราก็มีไอ้ที่ตรวจอยู่เนาะที่ตรวจก็คือเอาจากชั้น1ด้วยนะครับหรือลงไปโคตรไกล <laughs> อันนี้ก็อุ้ย อันนี้โหดจัดว่ะนี่ไงเราต้องไปเอาไอ้ขวดสีน้ำเงินขวดสีเขียวนี่จากชั้น1เลยนะครับ กระโดดข้ามผู้ป่วยไป คนนี้นอนเน่าตั้งนานแล้ว ถ้าเรามีแล้วนะครับมันก็จะให้แบบอัตโนมัตินี่ไงผ่านแล้ว นี่ ได้มันเท่าไหร่วะ23 ล้านเลยนะครับ ยิ่งสูงยิ่งค่ารักษาแพงนะเนี่ยนี่วิธีเล่นก็ประมาณนี้แหละนะเราก็แค่ไปเอาของแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงนะผมว่านี่ตรงนี้นี่อันนี้ไง มันก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับส่วนตัวนี้ก็คือกระโดดสูงขึ้นนี่ไง นี่วิ่งเร็วขึ้น ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูผู้ป่วยก่อนมีไหม นี่ยาด้วยกระปุกยา อันนี้ไปดูชั้น2นะครับเพราะว่าชั้นข้างบนเรารักษาหมดแล้วนะนี่แล้วตัวนี้ ต้องการน้ำเขียวนะครับส่วนตัวนี้เอ็กซเรย์ไหมเอ็กซเรย์หมดแล้ว นี่ไง เราก็ลงไปลงอย่างเร็วดูไม่ทันเลยทีเดียวเชียว เมื่อกี้เจ๊หน้าบึ้งคนนี้เมื่อกี้ต้องการเอ็กซเรย์เนี่ย อันนี้ก็คือใครไม่มีเฮ้ยนี่ดูดิ ถ้ามันเร็วขึ้นเราก็จะวิ่งเร็วแบบนี้เลยนะ เจ๊คนนี้ต้องการเอ็กซเรย์นะเดี๋ยวเขาก็จะพาขึ้นไป อันที่7เรียบร้อยได้มา20 ล้าน เอ็กซเรย์ยังไม่มาคนสุดท้ายเอาเอ็กซเรย์แล้วกันมา คุณหมอเรียกมาเร็วๆครับนี่ไปเอ็กซเรย์กัน นี่อันนี้ก็คือการรักษา ทั้งตึกเลยนะครับแบบสายฟรีด้วยนะครับนี่เอ็กซเรย์เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคนนี่ก็ผ่านด่านเรียบร้อยเนาะ ก็คือในคลิปนี้เรารักษา ทุกโรคเลยแหละนะถ้าพูดง่ายๆนะครับนี่ทุกคนก็ลองเล่นดูนะ นี่เขาก็มาแล้วก็จะได้เล่นแบบชิวๆเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับนี่ก็จะเป็นวิธีสอนในการ เล่น map นี้นะครับ map ทุกโรคเลยทีเดียวเชียวนะครับในการรักษานะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม